เกษตรจังหวัดเพชรบุรีครับเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ถ่ายทอดความรู้แล้วก็ให้บริการกับเกษตรกรในชุมชน ที่ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลหนองจอกหมู่ที่สองตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนายอลงกรณ์พลบุตรปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการจัดงานเกิดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลก็เพื่อถ่ายทอดความรู้และก็ให้บริการแก่เกษตรกรในชุมชนให้เกษตรกรได้รับความรู้เข้าถึงปัจจัยการผลิตลดความเสี่ยงครับในการบริหารจัดการและก็ให้เกิดความเข้มแข็งของเกษตรกรซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ก็จะแบ่งเป็นสถานีถ่ายทอดความรู้ออกเป็นสี่สถานีครับประกอบด้วยสถานีเรียนรู้ที่หนึ่งการปรับปรุงบำรุงดินสถานีเรียนรู้ที่สองคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวสถานีเรียนรู้ที่สามครับก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานสถานีเรียนรู้ที่สี่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม นายอลงกรณ์พลบุตรครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีเป้าหมายสำคัญสองระดับก็คือ ข้อแรกเนี่ยครับการทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยรับรู้ถึงข้อมูลที่ต้องการจะเผยแพร่แล้วก็สองเนี่ยการทำให้กลุ่มเป้าหมายนำข้อมูลไปใช้และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับความรู้ที่ได้รับมา ทั้งนี้ครับด้วย ภูมิอากาศที่แปรปรวนแล้วก็ยังมีเรื่องการแข่งขันในตลาดโลกที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมีความผันผวนอย่างมากรวมถึงกลไกการค้าเองครับที่มุ่งเน้นคุณภาพและการตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตรตั้งแต่การผลิตที่ต้นทางและการบริโภคที่ปลายทาง เพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยจำเป็นต้องมีข้อมูลและก็ความรู้ครับในการปรับตัวให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา